ดูการวิดบ่อนะครับ บ่อเล็ก การวิดบ่อเล็ก ทุ่งนา กับตะเลิงวัยเก้าสิบเอ็ดปีนะครับ เป็นวิธีการ วิดบ่อแบบบ้านๆเหมือนเดิมครับ มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะได้สักกี่ตัวครับ สำหรับบ่อ ไม่ใหญ่นะบ่อเล็ก มุมทุ่งนา เอาละครับเป็นการโยนสมอนะครับ เพื่อทำการเกาะหญ้าขึ้นโดยใช้รถไถครับ เอาละครับ ใช้รถไถในการดึงนะครับ
อ่ะคุณ ไปแล้วเนี่ย ขี่มาเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนดึงมานี่ก่อน อย่าลงไปไกลเปิด
เอาละครับเป็นการประหยัดแรงครับหลังจากที่ปูตัดรอบแรกก็บอกว่าตัดทำไมให้ขึ้นมา เดี๋ยวใช้รถไถดึงเอาครับ รถไถใหญ่นะครับ เอาละครับดึงหญ้าครับ โดยใช้สมอ แรงไม่แรงก็ดูเอานะครับ คนขี่ได้ ไม่ฮะภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านการดึงหญ้า เอ้ยสุดยอดจริงๆ เอาละครับ ดึงไปแล้วคนลอยขึ้นเลย <laughs> โอ้โหไปเป็นแผงอ่ะไปเลยไปเลย ทีเดียวทีเดียว อุ้ยปลาปลา ปลาครับปลา อ้าวเรียบร้อยครับ ขาอ่อนซะแล้ว <laughs>
ไปอีกไปอีก ได้เยอะเลย
ถอยก่อนนะเผื่อดีดเผื่อดีดถอยก่อน
ดึงออกยาแล้วทีเนี้ยมันพันเข้าไป อีกอีกอีก อ๋อที่มันจะลงอยู่ก็เดินไปเรื่อย ลุก มันที่เหมือนใส่ผานใส่คาดมันเบา ถ้าใส่ผานแล้วไปกลัวมันหักอ๋อนั่นแหละ เหยียบลง มายิงก็ไปดึงบนถนน
เอาละ
ได้
ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่สูงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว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 
ถอยมาถอยมา
เนี่ยเนี่ย นี่มันเดี๋ยวหญ้าบางมั้ง
เอาละครับโอ้โหรอบนี้ รอบนี้ก้อนใหญ่ ปลาก็เริ่ม มีขึ้นให้เห็นแล้วครับ ตอนนี้เก็บปลา ที่ติดหญ้ามานะครับเป็นปลาสลิด สวยๆ ปลาติดหญ้ามาเพียบเลย
ช็อตเด็ดนะจูซุปเปอร์
ปลาเพียบเลยติดกับหญ้ามา หลังจากบ่อเล็กๆเปิด เต็มที่แล้ว ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการดูดบ่อ เอาน้ำออกครับ ตอนนี้ทุกคนก็ เก็บปลาที่ติดกับหญ้ามานะครับ
เขามาจับปลา
หลังจากได้ทำการเอาหญ้าขึ้นนะครับ
จับปลาก็ไม่ได้
ก็ทำการจับปลา ที่ติดหญ้ามา
โอ้โหมันไปแล้วมันไปแล้วหนีแล้ว
เพียบเลย
เอาคนเขามาจับปลา
เพียบเลย
โอ
เป็นปลาสลิด้ ปลาทุ่งนาปลาธรรมชาติไม่ใช่ปลาเลี้ยง
ไป ไปแล้ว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 
อ้าวไปแล้ว
เอาไม่ได้ละ
มันจะซุกลงไปเรื่อยๆ
โอ้ย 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 จับไม่อยู่
คนจับปลา คนจับปลาเก่งไปเตะบอล
<laughs> โอ้โห นี่ขนาดว่าติดมากับหญ้านะครับเนี่ย แต่อยู่ในบ่อจะมีหรือเปล่าหรือขึ้นมากับหญ้าหมดแล้ว อันนี้ปู่ก็มาช่วยนะครับ อันนี้ป้าก็มา
โอ้ย เอาได้ยังไงเรามันลงไปแล้ว
เอาเท่าที่ได้ครับเอาเจอปลาช่อนซะแล้ว เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการวิทย์บ่ออีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ทำการเปิดหญ้าแล้ว เปิดหญ้าบ่อแล้วนะครับ ก็จะไปทำการวิทย์บ่อหรือดูดบ่อ ดูดน้ำออกจากบ่อครับ ทำการขน เครื่อง ดูด ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง หนึ่งถึงสองชั่วโมงในการเอาน้ำออกทั้งหมด ครับ โดย ตำมนครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการวิทย์บ่อในเขตนี้ครับ โดยใช้เครื่องคูโบต้าเล็ก มาดูขั้นตอนต่อไปครับ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหรือห้าโมงนะครับจะดูซิว่าบ่อ ขณะนี้จะใช้เวลาประมาณ กี่ชั่วโมง น้ำถึงจะหมดนะครับ นี่คือสาย เครื่องคูโบต้า สารพัดประโยชน์ครับ วิทย์บ่อไถนา ขนข้าว ยอดครับรถรุ่นนี้ คู่กับชาวนา จริงๆ อันนี้นะครับ วันนี้ มาทำการวิทย์บ่อหรือสูบบ่อ นะครับ หลังจากที่ได้ดึงหญ้าขึ้นมาจากในบ่อ ก็จะมีปลาติดขึ้นมา เราทำการ หาเก็บก่อนจะได้มัน อยู่ในป่า กองหญ้าที่ได้ใช้รถดึงขึ้นมา มีหนุ่มหล่อๆหลายๆท่านได้เดินทางมาสมทบจากชลบุรี นะครับปลาก็ตัวใหญ่นะครับ ตัวเท่านิ้วโป้บ้าง สองนิ้วบ้าง ตามทีมโดยโดยตะโครนนะครับ หาปลาบนบกกันนะครับ ไม่ได้หาในน้ำ จะเป็นปลาที่ติดมากับกองหญ้านะครับ ทีมงานก็ได้เดินทางมา จากชลบุรี มาช่วยในการจับปลาในวันนี้นะครับ ทีมงานนี้มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ยครับ เอาเริ่มจากชุด ชุดชุดเสื้อเสื้อเสื้อลุ่งโลดหรืออะไรครับเนี่ยมาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย ชลบุรีเลยคนชลบุรีแท้เหรอครับ ฮะ ลาวจังหวัดไหนครับ ฮะ ธรรมศาสตร์ จำปาสัก จังหวัดอะไรครับ จำปาสักนี่จังหวัดอะไร
คนคนลาวครับคนลาว
คนลาวเลยเหรอเนี่ยเฮ้ย คุณทำบัตรต่อบัตรหรือยังครับเนี่ย คนลาวแท้ๆนะครับโอ้นี่คนลาวนะครับ ว่ามาทำงานในประเทศไทยนะครับ แล้วคนนี้ล่ะครับเสื้อช็อปครับ อันนี้ลาวไหมครับ อันนี้คนไทย
จากอุบลครับจากอุบล
อุบลเหรออยู่อำเภออะไรครับ
ครับ ผมเจียมครับ
ฮะ
ผมเจียม
โอ้ยเฮาเดชอุดมตัวเนี่ยคนบ้านเดียวกันบาทเนี่ย <laughs> โอ้ยอย่าอย่าปากแห้งเด้ออายเขา แล้วพ่อหนุ่มผมยาวแล้วครับ
ที่เดียวกันครับในวันเดียวกัน
ฮะคนอุบลด้วยกันบ่
ครับผม
ว่าแล้วขึ้นหน้าตาดีแต่ว่า โอ้มาเจอบ้านเดียวกันบาทเนี่ย เอาละ คนอุบลนะครับนานๆทีเนี่ยเจอกันเขาจะเป็นหน้าตาเขาอย่างนี้แหละครับ ขยันขันแข็งนะครับ เอาให้หมดจะให้เหลือนะครับปลาซิวตัวเดียวห้ามเหลือนะครับ
โอ้โน่นลุงโน่นละทีเนี้ย
อ่า
แพร่พันแปด เก็บไว้แพร่พันนะ
อันนี้ อันนี้เดินทางมาจากชลบุรี
อันนี้คนคนเมืองคนเมียง
คนเมียงคนเมืองคนเมียงอ่าเสื้อเหลืองเหรอครับ
คนเมียง ลาวครับ
คนลาวลาวลาวเหมือนกันใช่ไหมครับ เอาละครับพุทธเขาบอกเขาเจอกบนะครับ
คนเมียงคนเมียง
นี่ฮะหนึ่งตัวครับ โอ้ย พุทธบอกว่าไม่ไว้ใจขอสวิงดีกว่า เอาชัวร์ เอาละครับ เจอปลาซิ่งเข้าไป บอกเอาเลยเด้อว่างั้นนะ เอาละพุทธเจอกบละ เอาละพุทธจะได้ไหมเอา เอาพุทธพุทธทำไงพุทธพุทธทำไง เจอกบอ้าวเรียบร้อย ไม่ทันแล้ว ใบไม้ปลิวไปพอดีเลย นิดเดียวพุทธบอกเกือบแล้ว อืม เอาพุทธเจออะไรพุทธเจออะไรเอาให้ดูดิ ให้ไปจับปลาจับกบ ไปเจอหม้อแม่นาคแล้วครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่ข้างวัดด้วยนะเนี่ยพุทธเอ้ย ยังเห็นไหมเนี่ยวัดเนี่ยพุทธ นี่ข้างวัดแท้ๆเลยนะพุทธนะ อันนี้ไม่ใช่บ่อวัดนะครับอันนี้เป็นบ่อส่วนตัวนะครับ แต่ว่าพุทธไปเจอหม้อไหแม่นาคซะแล้ว เกือบไปแล้วพุทธบอกยิ้มเลย พุทธใจเย็นนะครับ พุทธเจออะไรนะครับพุทธเจอปลาช่อนนะครับ เอาละครับพุทธผู้รวบรูนะครับเจอรูอะไรไม่รู้พุทธบอกว่ามีปลาช่อนอยู่ข้างในครับ เอาละครับ พุทธจะล้วงแล้วพุทธล้วงแล้ว ช่อนนะครับช่อนนะครับพุทธล้วงเข้าไป พุทธเอาให้ดีนะพุทธนะ เจอไหมพุทธเนี่ย
เจออยู่ครับ
เจอหางไหมพุทธ
เจอแล้ว
เจอแล้วครับพุทธเจอฮะลุ้นครับลุ้นครับ พุทธเจอแล้วเอาพุทธมึงตายแน่อะไรพุทธมันมีเกล็ดมันยาวหรือมันสั้น อ่ามีเอาละพุทธ พุทธเอาจริงพุทธเอา
สั้นไง
ปลาซ่อนไงปลาซ่อนไง อ่าเจอปลาคอใหญ่ครับปลาคอใหญ่ จ้าพุทธจัดการเลยเผาก่อไฟเลยก่อไฟ เอาละ
หิว
พุทธเจอปลาช่อนใหญ่ครับพุทธว่าเจอรูครับ อืม
นี่
พุทธเจอปลาช่อนยักษ์แล้วครับเอาละเจอหางแล้วครับ อืม เจอหางแล้วครับ เอาละครับ เอาพุทธครับพุทธจับหวยแน่นะครับเจอหางแล้วครับ
ไปต่ออีกแล้ว
เจอปลาช่อนยักษ์นะครับ เข้าไป
เข้าไป
มันเข้าไปอีกแล้วครับ พุทธ พุทธแบบงงเลยไปเอาพวกไปหนูหนูไปเอาพวกนะลูก หนูไปเอาพวกไป เอาแล้วครับ พุทธได้ตามแล้วครับเจอปลาช่อนหางปลาช่อนแล้วครับ เอาจริงนะครับเอาจนนี้ถึงนะครับ พุทธบอกงานนี้ ไปถึงไหนถึงกันแล้ว ทะลุกอไผ่แน่ ข้างบนเป็นรากกอไผ่นะครับ เอาแล้วครับ กดหัวแล้วครับพุทธ พุทธมีตัวอื่นไหมพุทธดูดิ
อาจจะไม่มีอ่ะ
เอาเลยโอ้แสดงว่ามันเป็นรูที่รูหนูหรือรูอะไรพุทธอย่างเงี้ยรูปลาเหรอพุทธ เอาแล้วครับพุทธได้แล้วครับหนึ่งตัวครับโดยพุทธซิ่งเอาแล้วเรียบร้อยครับหลุดมืออีกแล้วไป เนี่ยใส่นี่พุทธพุทธเอาใส่นี่ ครับพุทธ เอ้พุทธได้กบครับ พุทธได้กบ เฮ้ยจ้ะวับโอ้โหแน่นอนอ่ะ นี่การส่งต่อของพุทธ เจอปลาช่อนอีกแล้วครับพุทธผู้หมานปลาช่อน เอาละ พุทธบอกว่านานๆทีจับปลาช่อนให้เอาพุทธเอาพุทธเรียบร้อยครับหลุดไปแล้ว เจอรอบเก่านะครับไม่รู้ของใครตกไปในบ่อ มีปลาติดด้วยครับมีชะโด อ่า ดีนะที่เจอก่อนไม่งั้นตาย ทีมงานก็กำลังช่วยกันนะครับ สุดยอดนี่คือ อ๋อมีจระเข้ด้วยครับ จระเข้ก็มีครับ <laughs> โอ้ เอาแล้วครับจระเข้ขึ้นมาแล้วครับไอ้เข้ขึ้นมาแล้วครับโอ้โห <laughs> เอาเอาจระเข้ไปแล้ว <laughs> เอาแล้วครับตกใจครับเฮ้ยจระเข้เฮ้ยมีพยักหน้าคุยกันด้วย <laughs> เอาแล้วครับทีมงานเริ่มลงแล้วครับเจอปลาช่อนแล้วครับเอาแล้วครับ หนึ่งตัวเปิดงานครับเอาเอา ไปไป เอาแล้วครับเจอปลาช่อนแล้วครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงน้ำก็เริ่มหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงพอดี หลังจากลงประมาณสิบเอ็ดโมง ครับมีแต่ปลาชะโดนะครับปีนี้ปลาชะโดปลาช่อน ปลาสลิด สันนะครับ วันนี้ สบายมีทีมงานมาช่วย
เอาปลาขึ้นไปก่อน ช่วยกันก่อนเอาปลาขึ้นก่อน
ปลาช่อนนะครับปลาช่อน
ดันเบาเครื่องลูกตักปลาไม่ทัน น้ำแห้ง ให้ดับนะ
ครับเริ่มเห็นตัวนะครับ เป็นปลา สลิด ปลาสโดนะครับ ปลาชะโดนะครับ
ทำไมปีนี้ปลาช่อนไปไหนหมด
ปลาปลาตัวละตัวสองตัว
ปลาเธอ ตัวกำนันมาเนี่ย
ลูกกำนันเริ่มตกอ่ะ
อะไรเนี่ย เอาปลาช่อนเราไปหมดเลย
คือตัวปลาครับ ตัวปลาครับมีกบด้วยครับ ครับผม
พี่เอสกบพี่อีทหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับมันออกมาคิดว่านะครับมันเชื่องครับ
แล้ว
ครับ
แล้วไม่เอาไว้ไปทำพันธุ์เหรอ
ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับเดี๋ยวปีหน้าเลี้ยงใหม่ครับกบ เดี๋ยวไปดูทีมงานก่อนนะครับ ทีมงานเริ่มทำการเก็บ จะหมดแล้ว มันกันเลยครับทีมงาน แป๊บเดียวนะครับจะหมดแล้วครับ ปลาบ่อเล็กนะครับปีนี้ปลาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ปลาไม่ดีเท่าที่ควรเลยครับปีนี้
เลยครับ
แน่นอนแน่นอน หลังจากขึ้นมาเราก็จะทำการเป็นล้างเพื่อที่โคลนออกก่อนนะครับ อันนี้ลุงสันนะครับ ลุงสันกับลุงมนนะครับ วันนี้
นี่จะลุงลุงตาตาแล้ว
<laughs> นี่ลุงกับตาไม่เรียกพี่สักที
จะโชว์ก็โชว์ตะวิ่งนะครับ
สองนิ้วนะครับสงสัยสองกลมหรือยังไงครับวันนี้
โอ้สองคมร่อนใหญ่เลย รวมพาณิชย์มา
โอ้โห แน่นอนแน่นอนเฮ้ยจ้ะ
นั่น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 โอ้เลยนะ
เฮ้ย แหม
นั่นนั่นนั่นลองอีกทีดิ
มีการลองของด้วยเฮ้ยจ้ะ
นะมันขึ้นไปขาวขาว
นวิทย์รอบนี้อีกรอบหนึ่ง หลังจากทำการล้างปลาเสร็จแล้วเราก็จะทำการ เอาไปให้ ทางแม่ครัวให้ทำการ ถนอมอาหารโดยการทำปลาเค็มอีกครั้งหนึ่ง บางส่วนก็ทำกับข้าวกินกัน เป็นปลาสดๆปลาธรรมชาติ ไม่ได้เลี้ยง เป็นปลาประจำปีปีหนึ่งจะทำการวิทย์หนึ่งครั้ง สำหรับปลา ทุ่งนาครับ
เยอะนะเขาอะ
ครับ
เขายังเหลือไว้ให้เนี่ยปลาไหลเนี่ยนะ
ปลาไหลได้หลายตัวนะครับวันนี้
เหยียบปลาดุกไปแล้วอยู่ข้างล่างโดนไปแล้ว
ฮะ
ปวดอยู่นั่นแหละ
เหรอ
โดนจะไปคนละสองสามปีแล้ว
โดนปลาดุกเข้าไป
มันมัน เปิดปลาอ๋อ เรียก
ดุกนาแท้นะครับ
มาโอ้โห
วันนี้ลุงสันกับลุงมนได้มาช่วยวิทย์บ่อ
ทำไม่ได้ก็ลงไม่เยอะ
แย่ครับแย่
ว่าจะดูเฉยๆอยู่
อันนี้ป้าก็เดินทางมาจากชลบุรี
อาจารย์ เอาไหมเนี่ยรุ่นๆเนี่ย ไปขังนะใส่ปลาเค็มเอา
ดูเรื่องขังก่อน เจอมาเยอะ
อืม
จริงๆเลยครับ
นะมาใส่อะไรไว้
เก่งเก่ง
เนาะเก่ง
เก่ง
นี่กระสอบกระสอบน้ำหมักไว้นะ
เออ
หรือจะไปล้างก่อน
เอาละครับจะจบขั้นตอนการวิดบ่อกันแล้วนะครับ วันนี้ได้สนุกกันมากเลยครับ ขี้โคลนค่อนข้างจะเยอะนิดนึง น่าจะเป็นสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วครับ งานละเอียดนะครับงานละเอียด ส่วนเอาขี้โคลนนะครับขี้โคลนลึกครึ่งเอวเลยนะครับปลาก็น่าจะ บางส่วนก็น่าจะจมอยู่ในดินบ้าง เราเสร็จแล้วเราจะทำการปล่อยน้ำออกมาครั้งหนึ่ง เพื่ออนุบาลไว้ให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไป ในปีหน้านะครับ หลังจากทำการวิดบ่อเสร็จนะครับเราก็ จะทำการเอากิ่งไม้ลงนะครับ เพื่อที่จะ ป้องกัน นก แล้วก็ป้องกัน นกปลาคน เพื่อเป็นการ อนุรักษ์ไว้ไว้วิดบ่ออีกปีหน้าครับ ครับหลังจากทำการวิดบ่อเสร็จแล้วเราก็จะเอา อ่ากิ่งไม้ไผ่ ลงนะครับ เพื่อป้องกันนกแล้วก็คนด้วย แล้วก็อนุบาลปลาไว้ปีหน้าแล้วก็เอาน้ำนะครับใส่คืนครับเพื่อ เพื่อเป็นการล้างท่อด้วย
แม่พันธุ์เนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า ปล่อยแม่พันธุ์ไว้ทำพันธุ์ปีหน้า วันนี้ลมแรงมากเลย
อันนี้ ดึงไป ไม่ต้องเอาตีนกูนะ รู้ละตีนโผล่มาก็สับหมดแล้ว
แจมแจม
ไม่ใช่ ดึงอันนี้ไปเท เดี๋ยวแอดจะเอารวมกันเนี่ย
อันนี้แม่บ้านนะครับแม่บ้านจะทำการถนอมอาหารทำปลาเค็มกันนะครับ แม่บ้านได้รวมกลุ่มกันนะครับ มาช่วยกันทำปลา ปีหนึ่งก็จะช่วยกันหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการ เชื่อมความสามัคคี
จะเอามาใส่
ถือแรงกันนะครับ
เออ
ยิดอันนี้ไว้ไหน
เวลาหนูวิ่งต้องถือแรงเอา
ยิด
ได้
ปลาคืนหนูนะ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
ก็ดึงแทงกันนะคะ
ถือแรงกันครับ โอเคครับ เอาละครับ หลังจากทำการเก็บ ปลามาแล้วก็จะทำการ
อืมจัดไป
ปลาเค็มครับทำปลาเค็มเพื่อเป็นการถนอมอาหารนะครับ จะเป็นทีมงานแม่บ้านแล้วครับ ต่อไป ที่เหลืออาจจะเป็นปลาร้าหรือปลาเค็มก็ว่าไปนะครับ แต่ละคนก็มีธุรกิจส่วนตัวนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาว่างกันหรอกครับ นานๆทีจะมารวมกันทีหนึ่ง
แล้วนี่ก่อนนี้เนี่ยถ่ายนี่สิ
ครับครับ
เดี๋ยวจะลงคลิป
อันนี้คือป้านะครับเดินทางมาจากชลบุรีครับ
จะแปรรูป
ค่
ติดต่อได้
ครับ
ะ
เดินทางมาจากชลบุรี
วันนั้นน่ะ
ครับ อันนี้ปลาหมอปลาหมอธรรมชาตินะครับ
ตามนายที่ตามอะไร มาถามว่าเขาจ้างมาหรือเปล่าเนี่ยตาย
อันนี้ ปลาชะโดครับ
บอกไม่จ้างของเราทำอยู่แล้ว
นี่ครับ
จ้ะ
เออ
นี่ปลาสลิด
จ้างมาเหรอ
มาถามเราว่าเขาจ้างมาไหม
ครับ
อ๋อต้องตอบว่าไง
ปลาสลิดตัวใหญ่ๆครับ
บอกไม่ได้จ้างของในหมู่บ้านนี้อยู่แล้ว
อืม ปลาฉันมีในนี้อยู่แล้ว
เออเราบอก